สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Frangkey ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียสำหรับการเล่นสไนนะครับคลิปนี้ก็ได้รับสปอนเซอร์เป็นหมาแสนดีครับผมนะขอเติมเกมสามร้อยบาทนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมใครที่อยากเติมเกมก็แนะนำเพจนี้เลย Super Special Shop นะครับผมก็หมาแสนดีเนี่ยเติมไปสามร้อยบาทนะครับแล้วก็อยากให้ผมเนี่ยทำคลิปสอนข้อดีข้อเสียของการเล่นสไนแล้วก็วิธีการเล่นสไนเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียในการเล่นสไนก่อนละกันนะครับผมแล้วก็สอนเทคนิคการอ่านเกมด้วยโอ้โหคนลงมาโคตรเยอะเลย เดี๋ยวจะพูดไปแล้วก็อ่านเกมไปนะครับแต่ผมขอจัดการแก๊งนี้ก่อน แก๊งวัยรุ่น เอส เอ็ม อืม โอ้โห มายกตี้โอ้โห ปืน เอ เค ครับผมยิงไม่ค่อยโดนมันไกลมาก หาของกัน โอ้ต้องเอาต้องเอาต้องเอาจังหวะนี้ต้องเอา ยิงไปยิงไป โอเคใกล้แตกละโอเคระยะปืนใหญ่นะครับผมจะเอาปืนใหญ่ไปถล่มปืนใหญ่เนี่ยสามารถฆ่าคนได้นะถ้ายิงแม่นๆตูมเรียบร้อยสวยสดงดงาม ประมาณนี้ประมาณนี้ก็ เอามีอีก จะพูดถึงการเล่นสไนป์มากันเยอะจัง อืมโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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  ปืนผมเหรอปืนผมก็โอเคใช้ได้นะขอ reload ก่อน ยังไงครับเนี่ยยังไงครับเนี่ยยิงหัวแตกไปหนึ่งศพ สองศพสวย สามไป สามหนึ่งสองโอ้โหสามคิวต้นเกมครับผม ชิวชิว อ่ะมาพูดต่อข้อดีถึงข้อเสียของการ เล่นสไนนะครับผมโดยส่วนตัวผมนะ patch เนี้ย ตั้งแต่มีบอลจังเข้ามาสไนเนี่ย เล่นยากขึ้นเยอะครับผม นะอันนี้คือข้อเสียข้อที่หนึ่งนะก็คือว่าบอลจังเนี่ยมันสามารถชาร์จได้ครับผมถ้าเกิดว่าชาร์จดีๆเนี่ย บอกได้เลยว่าอันตรายมากๆบอลจัง แล้วผมมุดว่าบอลจังชาร์จไปได้เนี่ยคนที่เล่นสไนเนี่ยส่วนมากก็จะปืน เอ อาร์ หนึ่งกระบอกแล้วก็ปืนสไนถูกต้องไหมครับผม เพราะฉะนั้นเวลาโดนชาร์จเนี่ยคนที่ชาร์จแน่นอนครับเขาเล่น เอส เอ็ม จี แล้วก็ เอ อาร์ ยังไงคนที่เล่น เอส เอ็ม จี ไงก็ได้เปรียบอยู่แล้วในระยะประชิดอันนี้ก็คือเป็นข้อเสียของสไนนะครับที่ผมไม่ค่อยชอบเล่น นะอันนี้ข้อเสียเลย อันต่อมาก็คือว่าในโหมดปกติที่ผมเล่นน่ะก็คือเป็นโหมด solo squad หรือแบบโซโล่ปกติครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีมันไม่ค่อยมีคนแบบยืนให้นิ่งๆหรอกครับแล้วค่อยยิง เข้าใจใช่ไหมถ้าเกิดว่าเป็นหนึ่งสี่อย่างเงี้ยโอเคเพื่อนเรากำลังยิงกับคนนี้อยู่เวลายิงกับคนนี้อยู่มันก็จะยืนนิ่งๆไงสไนเนี่ยมันก็มีโอกาสลอยหัวได้ อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นหนึ่งสี่หรือว่าโซโล่เนี่ยผมก็เลยแบบไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคกับสไนเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่ามันไม่ค่อยมียืนมันไม่ค่อยมียืนยืนนิ่งๆอ่ะเออ ยืนนิ่งๆหมายความว่าศัตรูกับเพื่อนเรากำลังยิงกันอยู่นะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นโซโล่เนี่ยมันก็ อืมมันก็ไม่มีส่วนมากมันก็วิ่งวิ่งฟาร์มนู่นฟาร์มนี่มันไม่ได้ ยิงกับเพื่อนอะเห็นเมื่อกี้เห็นไหมล่ะอย่างเมื่อกี้ก็เหมือนกับแบบมันก็กำลังวิ่งอยู่อะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาแอบอะไรตรงนี้เนี่ย เนียนเลยนะเนียนเลยนะเนียนเลยนะ ผมก็เลยอันนี้ก็เป็นข้อเสียนะครับที่เลยแบบไม่ได้เล่น snipe ใน solo squad แล้วก็โซโล่ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ย เป็นสาย ทีมอย่างเงี้ยก็เล่น snipe ได้ครับไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าผมไม่ได้สายนั้นไงผมก็เลยไม่เล่นนะครับผม แต่ต่อให้แบบว่าผมเล่น squad อะไรอย่างเงี้ยผมก็เล่นปืนกลอยู่ดีครับนะเพราะว่าอะไรอีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าปืนกลเกมเนี้ย มันนิ่งครับ มันยิงระยะไกลได้เลยเกมกลเกมนี้คือมันมันสเปรย์แบบนิ่งมากอะเหมือน พับจี Mobile เลยทุกคนทุกคนเห็นผมเล่นมาล่ะสเปรย์นิ่งจะตายไป ถ้าเกิดว่าสเปรย์ไม่นิ่งอะ ผมก็ไม่เล่นนะปืนกลผมก็เล่น snipe เหมือนกันอะถ้าเกิดว่าปืนเนี้ยมันสเปรย์ไม่นิ่งอะมัน nerf ปืนกลอย่างเงี้ยผมก็ไม่เล่น อันนี้ก็เป็นสามข้อนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันมันไม่จำเป็นจะต้องเล่น snipe อะ แต่ถามว่า snipe ดีไหมก็ แล้วแต่คนชอบดีกว่าเพราะว่าคนที่มาดูคลิปผมก็เป็นสาย snipe ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมผมว่าเล่น เอ อาร์ แล้วก็กลสั้นดีกว่า หนึ่งคือมันสามารถเก็บ kill ได้ง่ายกว่าครับ ถามว่าเก็บ kill ได้ง่ายกว่ายังไงก็คือว่า ผมก็เล่นบอลจังไปดิใช่ไหมบอลบอลจังไปชาร์จอะสมมุติว่าเราเล่น snipe แล้วไปชาร์จอย่างเงี้ยเอาอะไรอะ ยกเว้นจะเล่น ยู เอ็ม พี นะครับ ยู เอ็ม พี กับ snipe ก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าศัตรูกำลังวิ่งอยู่อย่างเงี้ยในระยะไกลอย่างเงี้ย ผมก็ไม่สามารถไปเก็บศัตรูได้ผมก็คงไม่เอา snipe ไปนั่งเคาะศัตรูระยะไกลอะเคาะไงก็ไม่ตายอยู่แล้วอะจริงปะล่ะ คือ เอ อาร์ มันเลยตอบโจทย์มากกว่าสำหรับคนที่แบบต้องการ kill เยอะนะ แต่ก็แล้วแต่เทคนิคคนนะครับผมพูดมากเดี๋ยวดราม่าแบบไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรเลยแต่ความคิดเห็นผมยังไงปืนกลแม่ง โนหนึ่งอยู่แล้วอะถ้าเล่นโซโล่หรือไม่ก็ solo squad นะครับ จริงๆเลยแต่ถ้าเกิดว่า snipe เคาะก็ก็พอได้นะพอได้อยู่ คือปืนกลมันมันยิงแม่นอยู่แล้วอะแต่ว่าอ่ะเรามาพูดถึงข้อข้อดีข้อเสีย snipe ใช่ไหมข้อข้อดีก็คือว่าเล่นหนึ่งสี่เนี่ยมันสามารถเก็บศัตรูเม็ดเดียวร่วงได้เลยพวกหลังต้นไม้อะไรเงี้ยส่วนข้อเสียก็สามข้อที่ผมบอกไปก็คือปืน เอ อาร์ มันยิงนิ่ง สองก็คือโดนบอลจานชาร์จเนี่ยเสียเปรียบชาร์จเขาก็เสียเปรียบนะครับ แล้วก็อะไรวะอีกข้อหนึ่งลืม ก็ประมาณนี้แหละแล้วก็ถามว่าทำไมเล่นปืนกลปืนกลมันมีข้อข้อดีมากกว่านะครับผมอ๋อข้อดีของ snipe ก็คือว่ายิงหลังต้นไม้แบบสมมติ peek ยิงเอี้ยวตัวยิงกันอย่างเงี้ยเออ snipe ก็จะได้เปรียบนะครับในระยะไกลนะในระยะไกลเท่า ไกลเท่านั้นเพราะว่าถ้าเกิดว่าเจอพวก เอ อาร์ เนี่ยยิง ยิงแม่นๆอ่ะอย่างอย่างผมอ่ะอย่างงี้ดีกว่าระยะกลางอ่ะ peek หลังต้นไม้ยิงผมก็สู้ได้ ยิงหัวกดหัวด้วยแป๊บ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  กดหัวสามเม็ดติดอ่ะ snipe ก็ร่วงแล้ว snipe เพิ่งยิงคอได้เม็ดเดียวเอง ผมสวนไปชุดเดียว snipe ก็ร่วงแล้วแต่ถ้าเกิดระยะกลางอ่ะสมมติถ้าเกิดว่าระยะไกลเนี่ย เขาเรียกว่าไงระยะไกลอย่างเงี้ยแล้วเจอ peek ออกมาเนี่ยผมเล่นปืน เอ อาร์ ใช่ไหมผมก็ไม่สู้ดิผมก็หนีดิจบก็แค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเป็น snipe อย่างเงี้ย มันเสียเปรียบมันเล่นได้แค่ระยะไกลอ่ะถ้าเกิดว่าเจอคนแม่นๆปืนกลขึ้นมาสวนขึ้นมาก็ร่วงเหมือนกันอ่ะผมพูดเลยอันนี้คือแบบว่าจากที่ลอง ไม่ใช่ว่าผมไม่เคยเล่น snipe ผมลองมาหมดแล้วแต่มันมันไม่ work ไง หนึ่งหนึ่งสี่หรือโซโล่เนี่ยสำหรับผมมันไม่ work นะ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะจ๊ะ มันไม่ work จริงๆผมก็เลยอ่ะจัดมาเป็นอันนี้ดีกว่า แต่แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ผมก็ทำคลิปสอน snipe เคาะไปแล้ว snipe แบบทีละเม็ดอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยแนะนำแต่ snipe เคาะได้อยู่นะเดี๋ยวรอดูแล้วกันคลิปสอน snipe เคาะผมทำไปแล้วล่ะ แต่ว่าก็อาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้จับนะแต่ว่าเล่นเล่นรู้อยู่ว่าเล่นยังไงอะ นึกนึกภาพออกไหมว่าเราอะเราอะรู้อยู่นะว่าเราควรจะเล่นยังไงแต่แบบ เราไม่ได้ฝึกจนชำนาญอะ อืมมันก็เลยแบบไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าฝึกแม่นๆเนี่ยก็สบายเหมือนกัน คนเยอะนะเนี่ยเกมนี้ อยากจะชาร์จอะแต่ว่าบอลจังก็ไม่มี เนี่ยทุกคนคิดดูเอาเอาเปรียบเทียบก็ได้ง่ายๆตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าไอ้คนข้างบนเนี่ยเล่นเล่น snipe อะแล้วผมมีบอลจังอะผมรู้เขาเล่น snipe คิดว่าผมจะไม่ชาร์จเหรอยังไงผมก็ชนะ จริงๆคือผมวัดใจไปเลยคือมันส่วนน้อยนะจริงๆที่จะเล่น ยู เอ็ม พี อะ แล้วก็ snipe แต่ถามว่ามีไหมมันก็มี คือมันก็ต้องวิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์ปืนคู่ต่อสู้ดีๆอะวิเคราะห์ผมวิเคราะห์หมดนะเวลาเล่นนะจริงๆว่าศัตรูเล่นปืนอะไรใช้ skill อะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะอะ ต้องวิเคราะห์ไปแต่ส่วนมากที่ผมเจอเลยนะ ก็คือ เอ อาร์ กับ snipe อันนี้เป็นหลัก อื้อหือ flow flow แบบโรตีดิบครับ ไปวัยรุ่นวัยรุ่นโรตีดิบ เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะต้องชาร์จแหละถามหน่อยถ้าเกิดว่าผมเล่น snipe กับ เอ อาร์ เอ้ย เอ อาร์ เออผมจะชาร์จได้ไหมชาร์จไปยังไงก็เสียเปรียบผมก็คงไม่ชาร์จหรอก ซ้ำให้ตัวลงก็ไม่ได้แต่ว่าผมเล่น เอส เอ็ม จี ยังไงมันได้เปรียบมากกว่าเยอะเนี่ยแล้วดูดิปืนกลเกมนี้นิ่งจะตาย เห็นไหมล่ะผมยิงโดนแบบโดนรัวๆมันนิ่งปืนกลอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวหรอกว่าแบบผมยิงเก่งอะไรคือปืนเกมนี้มันนิ่งดูดิ แล้วโดนหัวอีก เนี่ยผมยิงเคาะรัวๆแล้วต้องชาร์จเราจังหวะเนี้ย เนี่ยผมแต่ว่าผมจะไม่ชาร์จตรงๆนะผมจะชาร์จจะว่าจะขึ้นเนินแต่ไม่รู้ขึ้นถึงหรือเปล่าผมดูก่อนเนี่ยโอเคขึ้นไม่ถึงไม่เป็นไร อือหือไฟช็อตไม่โดนครับ ชาร์จแล้วเนี่ย เนี่ยเล่น เอ็ม จี มันมัน มันเล่นได้เขาเรียกว่าอะไรหลากหลายรูปแบบมากกว่า snipe มันทำไม่ได้ไงระยะใกล้อย่างเงี้ยจะเอาไงอะ เอ ไอ ยิงเหรอโอ้โหกว่าจะ กว่าจะโดน ลั่นก็ช้ายิ่ง เอ็ม สี่ นี่ไม่ต้องพูดเลย เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แตกไปมีคนอีกเห็นไหม ระยะประชิดมันโกง ยู พี อ่ะ ผมก็เลยแบบไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเล่น snipe เท่าไหร่ ถ้าเล่น snipe เนี่ยสี่สี่หนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยผมแตกไปนานแล้ว ขอบคุณสำหรับกดไลค์นะครับ ไปดีกว่า เอา ไม่ได้ขับรถนาน เหยียบเหยียบเหยียบไม่ค่อยเป็นเหมือนกัน สงสัยต้องไปเล่นอีกแบบหนึ่งนะครับ โอ้ยิงไปสิบสามคิวแล้วว่ายังไม่ทันไปไหนเลยอ่ะโอ้โหมันมันเกินไปแล้วตอนนี้ยิงรัวๆยิงรัวๆเออแล้วก็มีคนพูดว่าทำไมแบบพี่เจอชิวจัง ทำไมแบบไม่เจอตึงบ้างเลย มันก็มีสองเหตุผลนะ เอาจริงๆหนึ่งก็คือว่า มันชิลจริงๆสองก็คือว่าฝีมือมันห่างกันเกินไปมันก็เลยดูชิล เอาง่ายๆลองลองลองเคยไปยิงกับเพื่อนมาล่ะแบบว่าที่ฝีมือห่างกับเราอะแต่เพื่อนก็คือแบบ เล่นเก่งระดับหนึ่งเงี้ย แบบชิลอย่างเยอะเลยนะแต่ละเกมแต่พอแบบดวลกันอย่างเงี้ยเออไม่ได้หมายถึงเกมนี้อันนี้คือแบบเกมอื่นนะเพราะเกมนี้มันดวลดวลไม่ได้ไง คือแบบมันก็แบบมันมันก็ดูแบบฝีมือห่างกันเลยอะดูแบบฝั่งนู้นเป็นบอทเลยอะจริงๆถ้าเกิดแบบฝีมือเราห่างกันเกินไปอะ มันจะเป็นอย่างนั้นเลยมันจะดูแบบชิลขึ้นทันทีอะนะก็มีสองกรณีก็คือฝั่งนู้นก็คือชิลจริงแต่อันนี้ก็คือแบบฝีมือมันต่างกันเกินไปมันก็เลยดูชิล เป็นเป็นทุกเกมครับอันนี้เป็นทุกเกม แต่ถ้าเกิดว่าเจอคนฝีมือเท่าเท่าผมสี่คนก็เรียบร้อยเหมือนกันอ่ะหนีไม่สู้ มีมีคนที่เล่นเก่งๆก็มีเยอะเกมเนี้ยไม่ใช่ไม่มีนะผมก็หนีแล้วผมก็แบบว่ารอหล่อยดีกว่าเป็นมือที่สามเนี่ยมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะหนึ่งสี่อ่ะถ้าฝีมือเท่ากันอ่ะ สิบสี่คิว ถามว่าทำไมฝั่งนู้นยิงผมไม่ค่อยตายหรือว่าแบบทำไมผมสู้ได้ก็คือแบบผมต้องรีบยิงให้เขาล้มไง พอเราพอเรายิงเขาล้มเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยมันก็แบบ เข้าใจแล้วมันก็ดูแบบว่าเอ้ยทำไมฝั่งนู้นยิงไม่ค่อยแม่นอะไรคือเราพูดง่ายๆคือเราแบบยิงเขาแม่นกว่าเราอะ ถ้าเรายิงแม่นยังไงก็คือแบบดูดูเหนือกว่าฝั่งนู้นเยอะอยู่แล้วเกมเนี้ยนะเน้นเน้นแม่นอ่านเกมจุดได้เปรียบสบาย ผมเล่นผมคิดแล้วผมก็พาตัวเองไปยืนจุดได้เปรียบไงผมก็เลยแบบสบาย อย่าไปยืนจุดเสียเปรียบอ่ะเดี๋ยวผมค่อยมาพูดถึงเรื่องจุด position ได้เปรียบแล้วกันเวลาเล่นสำคัญสำคัญ สำคัญเลยแหละ สามสามสามสูตรเนี่ยอ่านเกม จุดที่มันได้เปรียบยิงแม่นสำคัญ แต่เทคนิคการยิงก็เคยสอนไปแล้วอะนะลองลองดูในคลิปเอาอ่านเกมก็สอนทุกคลิป จุด position ก็มีแทรกมาบ้างครับมีแทรกมาบ้าง นั่นแหละ อืม มีคนปะเนี่ย ตอนนี้ไม่มีคน ฟาร์มของไว้ก่อน ยังไงดี อืม อยากยิงคนแล้วว่า ไอ้บนเรือรบนี่ก็ดีนะ มันมีตัวตลกเยอะดี อุ้ย คุณซี สวยดีครับ รอมานานมาก เอาจริงทุกวันนี้ที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปไม่ใช่อะไรนะ คือช่วงนี้คือผมมีปัญหากับไอ้ เรื่องขุดเหรียญเนี่ยแหละ คือผมมาทำ ทำไอ้นี่ขายด้วยไง ทำหลีกขายไอ้เครื่องขุดอะนะ แล้วช่วงนี้ปัญหามัน มันต้องแก้ยิบยิบย่อยๆอะครับ พอมันต้องแก้เสร็จแล้วเนี่ย มันก็ มันก็กินเวลา แล้วพูดง่ายๆคือทำเครื่องขุดมัน มัน มันเงินดี <laughs> ก็เลยไม่ได้แบบว่าเล่นเกมอะไร เพราะว่าเกมมันก็เหมือนกับแบบ เป็นงานอดิเรกอะนะ ส่วนนั้นมันก็เหมือนเป็นอาชีพอะ เข้าใจใช่ปะ เราก็ต้องแบบทำงานเราก่อน ก็เลยไม่ค่อยได้เล่น ตอนนี้คือผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ผมก็หาคนยิงไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมดูก่อน ไม่มีคนเลย เหมือนด้านซ้ายจะเห็นแบบแบบปะ ไม่มีคนเลยจ้า พยายามใช้ตาเล็กให้เป็นประโยชน์นะ ตาเล็กเนี่ยมันจะ เอาไว้ดูคน โอเค ผมเจอ AirDrop จริงๆก็เจอสักพักแล้วแหละ ลืมพูด ดูซิมีของอะไรดีๆบ้าง อื้อหือ อื้อหือ ขนาด เอ ดับเบิลยู เอ็ม ผมยังไม่เล่นเลย จริงๆ ปืนกล สุดกว่า หนึ่งสี่ เวลาโดนลุมหนึ่ง ปืนกลแม่ง เจ็บทันใจกว่าเยอะเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าใคร คือจริงๆอ่ะ ถามว่าทำไมบางคนเนี่ย เล่นปืน สไนโหดกับปืนกลนะครับผม ก็ เหตุผลหนึ่งเลยนะ ที่ ที่ผมคิดว่าน่าจะมีส่วนสำคัญเลยก็คือว่ายิงปืนกลสเปรมยังคุมสปืนไม่ค่อยดีอะ ถ้าคุมปืนดียังไงปืนกลแม่งก็สบาย จริง เนี่ยดูดิ แต่มันสบายเห็นไหม สแนปเข้าไป อ่ะ เอาง่ายๆอย่างเมื่อกี้อ่ะ เขาอาจจะเล่นเก่งก็ได้ แต่ถามว่าทำไมผมยิงได้ ผมก็ยิงใช่ไหม พีออกไปยิงปุ๊บ แล้วก็สแนปหลบเข้าที่กำบังไง ผมก็เลยไม่เสียเลือดไง มันก็ขึ้นอยู่กับสเต็ปด้วยไง เห็นไหมเมื่อกี้ ผมพีออกไปยิงปุ๊บ แล้วก็ถอยกลับเข้าที่กำบัง คือไม่ได้แบบออกไปแลกไง ถ้าออกไปแลกรัวๆยังไงผมก็เสียเลือด เนี่ย อันเนี้ย อย่างเนี้ยผมก็ไม่รีบ ไม่รีบซ้ำนะ ผมก็รอ เออ เขาจะมีเพื่อนมาชุบหรือเปล่า ผมก็รอดูก่อน แล้วผมก็ position ได้เปรียบก็คืออยู่บน high ground มาพื้นที่สูงเนี่ย position ได้เปรียบ เวลาผมเล่นผม ผมคิดหมดเลย ผมก็เลยแบบดู เฮ้ย ทำไมมัน ฝั่งนู้นดูสู้ไม่ได้เลยอะไรเงี้ย มันต้องคิดให้เยอะๆ มีคนอีกปะเนี่ย ผมขออยู่บน high ground เช็คคนก่อนแล้วกัน นี่ไง เนี่ยผมเห็นปุ๊บผมก็หลบ หลบเสร็จปุ๊บผมก็เอี้ยวตัวยิง เนี่ยแล้วพอมันยิงแม่นปุ๊บ ฝั่งนู้นก็ทำอะไรไม่ได้ ผมโดนยิงสวนมาผมก็หนี ใช่ไหม เนี่ยแล้วผมก็ปล่อยเขาชุบเพื่อนไปแล้วผมจะเอาเห็นไหม เนี่ยมันมันต้องอ่านกงอ่านเกมทุกอย่างเลย ถ้าเกิดว่าสมมติเรายืนจุดไม่ดีผมก็อาจจะโดนสมมตินะอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นคนแบบ ที่เล่นแบบยังไม่ค่อยไม่ค่อยเซียนอ่ะยังไม่ค่อยเก่งอ่ะเอาง่ายๆอ่ะจังหวะเมื่อกี้ก็คือยิงอาจจะซ้ำซ้ำแล้วก็โดนตัวนั้นสวนตาย หรือไม่ก็แบบยิงตัวเมื่อกี้เสร็จปุ๊บล้มเสร็จ แล้วเราก็โดนตัวนั้นสวนก็หันไปยิงอีกทีนึงเราก็แตกเองคือคือมันต้องแบบมันต้องอ่านเกมไม่ใช่แบบจะยิงสู้ยิงสู้อย่างเดียวไง ผมเล่นมีแบบลูกล่อลูกชนไงมันก็เลยแบบเออดูแบบ ดูแบบเอ้ยทำไมมันมันยิงเราไม่ได้เลยยิงเราไม่โดนเลยไงมันต้องมีลูกล่อลูกชนเข้าใจป่ะอย่าไปแบบทื่อๆ ไม่งั้นแตกแน่ พูดมากแหละเขาหาว่าผมขี้โม้อีก ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลยทำไมทุกคนต้องว่าผมขี้โม้เนี่ย ใช่ปะ โม้ตรงไหน พูดจริงทั้งนั้น ใช่ป่ะทุกคน ที่ข้างหน้ามี airdrop อีกนะเนี่ยอยากได้อยากแต่มันอยู่นอกวงแล้วมั้งเนี่ยไม่เอาละ ตอนเนี้ยที่ผมทำอ่ะคืออะไรรู้ป่ะผมกำลังหากระสุน เอส เอ็ม จี อยู่ กระสุน เอ เอ็ม จี ผมหมดแล้ว ถ้าเกิดว่าโดนชาร์จระยะประชิดเนี่ยคือผมก็เรียบร้อยเหมือนกันอ่ะ อย่าลืมพยายามอย่าลืมดูกระสุนนะ ก็ฝากไว้แล้วกันพยายามดูให้ครบทุกอย่างตอนเล่นเกมบางทีผมไม่ได้พูดหรอกแต่ผมจะบอกให้แล้วกันสิ่งที่ผมดูตลอดเนี่ยคืออะไรหนึ่งกระสุนสอง reload ยังสาม skill cooldown ยังสี่วงบีบไปทางไหน อีกกี่นาทีวงบีบนี่คือคือดูดูตลอดไอ้พวกเนี้ยคือดูตลอด ไม่ใช่แบบฟาร์มเพลินไม่ได้ดูวงอ้าวแบตหมดอีก อันนี้พวกนี้ต้องดูตลอดนะครับสำคัญเลยสำคัญเลยจริงๆอืม เหลือเจ็ดคนแล้วแต่เขาบอกว่ามันขึ้นว่าเหลือสาม สามทีมสุดท้ายแสดงว่าอาจจะมีสี่ สี่กับสองวะ ไม่เป็นไรเหลือสามทีมสุดท้ายเจ็ดคนก็มาดิครับหนึ่งสี่พี่ก็ไม่หวั่นอ่ะพี่โหดอยู่แล้ว นะ อยากโดนลุมอยากโดนลุมถึงทั้งแมปอ่ะ มาเลย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย เห็นไหมเวลายิงผมก็ยิงหัวมันก็เลยแบบแตกไวด้วย หลายปัจจัยหลายปัจจัย แต่เมื่อกี้มันก็มันก็ชิวจริงเมื่อกี้ไม่มีอะไรเลย ก็แค่บอทตัวหนึ่งที่เดินสวนผ่านไปผ่านมา อืม เอส เอ็ม จี โอเคพร้อมแล้ว อ่าเดี๋ยว อันนี้ก็น่าจะครบแล้วนะเรื่องว่าทำไมผมไม่ไม่เล่นสไนก็น่าจะพูดครบหมดแล้วล่ะ คือปืนกลมันมันสามารถยิงศัตรูตอนที่กำลังวิ่งได้ด้วยไงสไนมันทำไม่ได้ ยิงเม็ดเดียวเงี้ยสมมติโดนแล้วไงมันไม่ล้มอยู่แล้วถ้าเกิดว่าหมวกสามอ่ะแต่ปืนกลมันปรึ๊ดชุดเดียวร่วงเห็นไหมล่ะ ทุกคนเห็นผมเคยแบบว่ายิงศัตรูตอนที่กำลังวิ่งมาล่ะชุดเดียวร่วงอยู่แล้วถ้าปืนกลอ่ะ พอมันร่วงปุ๊บอย่างเงี้ยอ่ะเราเล่น เอ เอ็ม จี ปุ๊บสามารถหามุมดีๆชาร์จได้ด้วย นี่อะไรเนี่ย ฮะอะไร อันนี้เหลือตะบอทแล้วครับเหลือตะบอทแล้วน่าจะชิวๆแล้วตอนนี้ เมื่อกี้ก็บอทคนยิงไปต้นเกมหมดแล้ว สองตัวนี้เป็นบอทหรือเปล่าไหนดูสิดิ แต่ผมว่าน่าจะบอทหมดแล้วอันนี้ชิวๆ หรือว่าวิ่งเล่นละ ก็ถ้าเกิดอยากเล่น snipe ก็แนะนำ นั่นแหละครับผมเล่นทีมอ่ะดีมีประโยชน์อยู่นะ snipe มันช่วยช่วยซับเพื่อนได้อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าแบบเล่นอยากแบกทีมอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเล่นเล่นกลน่าจะน่าจะง่ายกว่า ถ้าจะแบกทีมแต่ถ้าเกิดเป็นสาย sup อย่างเงี้ยเล่นตัว heal อย่างเงี้ย snipe ผมว่า work นะเพราะไงเราก็วิ่งตามหลังเพื่อนอยู่แล้วแล้วก็คอยเก็บ คือ snipe มันเหมือนแบบสาย sup อะ ที่ผมมองอะนะ ใครยิงอะไรกัน อยู่ไหนจ้า baby เอ้า โอ้โห bot ดูชื่อก็รู้แล้ว bot เอาตัวท้าย bot อีกเหมือนเดิม เดี๋ยว bot แม่งเยอะว่ะ ท้ายๆวง เรารีบไงเรารีบไปไล่ตบคนแบบหมด map แล้วอะตอนต้นเกม ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคุณหมาน้อยนะครับที่ เติมสามร้อยบาทแล้วก็ให้ทำคลิปพูดถึงข้อดีข้อเสียของการเล่น snipe นะครับและสำหรับใครที่กำลังหาเพจรับเติมเกมก็แนะนำเพจนี้เลย Super Special Shop นะครับไปละวันนี้บ๊ายบาย